สวัสดีครับผมก็วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับไฟ LED นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ SOBO นะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น AL หกร้อย พี นะครับผมตัวนี้ AL หกร้อย พี เนี่ยก็คือก็จะใช้เกี่ยวกับตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผมซึ่งเป็นลักษณะของตู้นาโนหรือว่าตู้อะไรก็ได้นะครับตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วก็จะเป็นขนาดนี้นะครับผมตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าเวลาเราเปิดเข้าไปในตู้แล้วมันจะสวยงามแบบไหนนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ก็คือเป็นไฟ LED ที่เขาได้รองรับมาตรฐานมอกตัวนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับแน่นอนที่สุดเครื่องใช้ไฟฟ้าก็สมควรที่จะมีมอกเพื่อเป็นเครื่องการันตีหนึ่งว่าสินค้าที่เรามาใช้นั้นปลอดภัยกับเราแน่นอนไม่มีไฟหลุดไฟรั่วนะครับเห็นไหมครับตัวนี้การันตีมอกนะครับผม อ่ะ เรามาดูข้างในกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อ่าข้างในนะครับก็จะมีลักษณะเป็นขาอย่างเงี้ยครับเอาไว้เกาะบริเวณขอบตู้นะครับ อ่าลักษณะตัว body ก็จะเป็นตัวยาวๆนะครับผมนะครับ เห็นไหมครับตัว body จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับผม ตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้จะมีปุ่มที่ไว้กดเวลาเปิดปิดนะครับข้อดีของไฟตัวนี้ LED รุ่น SOBO ตัว AL หกร้อย เนี่ยครับผมก็สามารถที่มีไฟทั้งหมดสามแบบเวลาเรากดเราจะเปลี่ยนได้สามแบบก็จะมีสีขาวสีแดงแล้วก็ขาวแดงน้ำเงินพร้อมเดียวกันนะครับก็จะมีสามแบบให้เลือกใช้เกี่ยวกับที่เราต้องการจะเลี้ยงปลาอย่างเช่นเราเลี้ยงตู้ไม้น้ำก็สีขาวถ้าเราต้องการที่เลี้ยงกับพวกปลาทงปลาทองเราก็เปลี่ยนเป็นโหมดของพวก สีขาวแดงก็ทำให้ปลาสีแดงเนี่ยมันจะดูสวยขึ้นนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะมีปุ่มที่เอาไว้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโหมดมีทั้งหมดสามแบบนะครับส่วนไฟสีก็จะเรียงกันแบบนี้นะครับเห็นไหมเม็ดสี LED นี้เป็นเม็ดสีแบบนี้ครับตัว body ก็รู้สึกบางดีนะครับเห็นไหมครับ รูปลักษณ์ถือว่าโอเคนะครับผ่านสวยดีนะครับตัวนี้เห็นไหมครับมีสีดำตัดให้เราหน่อยสวยๆลักษณะของขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับขา ขาเนี่ยจะยาวหน่อยนะครับก็เวลาสมมติว่าตู้เราตัวเนี้ย ตู้เราอาจจะ ไม่พอดีแต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับผมเลื่อนให้พอดีตู้นะครับซึ่งขาเนี่ยมันก็จะยาวเกือบประมาณเกือบ สามนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นตู้เราอาจจะสมมติตู้เนี้ยเป็นตู้ไฟที่ยาวยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นิ้วใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถเลื่อนได้อีกประมาณสักนิ้วหรือสองนิ้วได้เพราะฉะนั้นตู้ประมาณสักยี่สิบหกนิ้วยี่สิบเจ็ดนิ้วก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับ เลื่อนได้ยาวมากเห็นไหมครับแข็งแรงนะครับเป็นผมงอยากมากตัวนี้นะครับผม อ่า แล้วก็ใส่ไปทั้งสองด้านนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปเปิดไฟให้ดูนะครับว่าไฟลักษณะไฟนั้นเป็นยังไงนะครับเห็นไหมตัวนี้ อ่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเอาไปติดตั้งบริเวณตู้นะครับแล้วดูดูสีไฟกันนะครับผม อ่าโอเคนะครับนี้ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูสีไฟกันนะครับผมตัวนี้คือเป็นตู้ที่ยังไม่ได้เปิดอะไรนะครับตู้มันจะมืดๆเพราะนั้นเนี่ยตู้ปลาที่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้ตู้เราดูสวยงามเนี่ยก็ไฟเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตู้เราดู สวยงามแล้วก็ทำให้เรามีความสุขในการที่นั่งดูปลาหรือว่าดูแม่น้ำนะครับก็เดี๋ยวมาดูแบบที่หนึ่งก่อนนะครับผมนะครับ อ่าโอเคนี่จะเป็นไฟสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมก็จะมีลักษณะตู้ก็ดูใสๆหน่อยนะครับ อ่าแบบที่สองนะครับก็จะเพิ่มเป็นสีแดงเข้ามาเห็นไหมครับ มีสีแดงสีน้ำเงินเข้ามานะครับ จะออกดูสีออกดูแดงๆหน่อยนะครับตู้ถ้าแบบที่สามนะครับแบบที่สามนี่จะสีออกดูเข้มๆหน่อยการเรียงตัวของสีเนี่ยครับเห็นไหมครับ นะครับผมอ่ามีสามแบบนะครับนี่แบบที่หนึ่ง แบบที่สองนะครับและแบบที่สาม เห็นไหมครับผม วิธีการการเปลี่ยนโหมดก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวให้มา นี่ครับตัวนี้คือเรากดปุ่มตัวนี้ นะครับ กดปุ่มตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิด คือถ้ากดในครั้งที่สี่มันก็จะปิดโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่สองเห็นไหมครับครั้งที่สามแล้วพอกดครั้งที่สี่เราก็ปิดนะครับผม นะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับไฟตัวนี้นะครับว่า ตู้เราขนาดเท่าไหร่ยังไงก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับการใช้หลอด LED ของยี่ห้อ SOBO รุ่น AL หกร้อย พี ได้นะครับผมก็คลิปนี้ขอจบรีวิวเกี่ยวกับไฟ LED เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ